งวดว่าหันแม่นบ่
แม่น แม่น
วันที่ 1 มีนา
1 มีนา
โอ้ย หวุดหวิดขาดตัวเดียว
หมด ถืกหมดเลยนี่
เออ ถืกหมดสู่โตเลย
นี่รางวัลที่ 1 มันใกล้เคียงเห็นบ่ มันกลับกัน กลับหมดเลย โอ้ย
แต่ใหญ่อยู่ทางไหนครับนี่
อยู่ราศีครับ
อยู่ราศี
ครับ แฟนคลับของน้องนี่
บ่ มื้อนี้ก็สิมาหาน้องเนาะ
ครับ ครับ ครับ
เกือบ เกือบ เกือบเนาะ เกือบ พลาด พลาดตัวเดียว
ตัวเดียว ว่าถืกแล้ว มันนี่ถืกหมด
เออ บางทีแหละครับ พลาดตัวเดียว
ถืกหมด บ่พลาดแล้ว เขาถืกแน่
เออ มัน ของมัน ของน้องอันมัน 552 โอ้ อันนี้ 6652 เนาะ
มันซื้อ 52 บ่ได้ก็เอาตัวนี้มาจับตัวนี้
เออ โอ้ย มื้อนี้ก็สิมาเอาใหม่
มื้อนี้ก็สิมาขอทำไม
ขอใหม่เนาะ งวดนี้เนาะ
ครับ ครับ บ่เคยมาเทื่อหรอกว่า
บ่ เทื่อแรกบ่นี่
เทื่อแรก โอ้ น้องเองมันดังแฮง
อ๋อ
น้องเองมันแฮงสุดเลย
ครับผม อยู่บ้านไหนพ่อราศี
อยู่บ้านไผ่ครับ บ้านไผ่
อยู่บ้านไผ่
ไผ่ราศี ตำบลไผ่
อยู่บ้านไผ่ราศี มากันจักคนเหรอนี่
มาผู้เดียว ขี่มอเตอร์ไซค์มา
ขี่มอเตอร์ไซค์มาเลย โอ้ งวดนี้บ่ทันได้ขออันบ่
ยัง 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 ต้องซื้อของอยู่
เข้าแถวคู่กัน ได้ละบ่ น้ำแดงน้ำหยังได้ละบ่ ครับผม บ่าวหน่องครับ
บ่าวหน่อง
ครับผม ของบ่าวหน่องครับ
วันนี้บ่ไหนเลยวันนี้
ฮะ
บ่ไหนเลยต้น
อันของผมสิถ่าลงบัดรุ่น แม่นครับ ของผมสิถ่ายไว้แล้วก็ยังไปลง แม่น พ่อเขาไปติดตามเบิ่งก็ได้ มาผู้เดียว
มาผู้เดียว
มาผู้เดียวขอหลอนเลย โอ้ย
ครับ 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 ครับ
อันอยู่นำกันจนค่ำเด้อ จังเมือ เบิ่งน้องซะก่อนจังเมือ
ผมมันเฮ็ดงานนั่นนะ
อ๋อ
จังว่าสิบ่ได้อยู่ค่ำบ่ได้
แต่ว่า
เฮ็ดงาน
แต่ว่าเลขในใจงวดนี้มักตัวใด ในใจเลย ที่บ่ต้องเกี่ยวกับไผเลย เอาเลขเจ้าของอย่างเดียวเลยนี่
เลขเจ้าของ งวดนี้ได้เล่นบ่
แม่น มักในใจเลย
26 เลยครับ
26 สินำ 26 อยู่
สินำ 26 36
26 36 26 36 เนาะ ฟังไว้เด้อครับเด้อ เป็นแนวทางของ
ซื้อเขาได้ลอตเตอรี่
ซื้ออะไรยัง
รวมหมดหลายแฮง ซื้อไว้ 036 236
036 236 ที่ซื้อไว้แม่นบ่ ช่วงมื้อนี้คนหลาย นี่คนมายังพันเบิดเด้นี่
มานี่อุ้งอิงสิมา
บ่ายครับ มาช่วงบ่าย มาช่วงบ่าย นี่ก็ นี่ครับ คนหลาย แม่นครับผม ช่องบ่าวหน่องเด้อ เขาไปกดติดตามแล้วผมก็สิคอยโหลดคลิปลง โหลดคลิปลงให้เบิ่งครับผม
บ่าวหน่อง
ก็บ่าวหน่องครับ บ่าวหน่องซื่อๆนี่แหละ สั้นๆเลยล่ะ บ่าวหน่องครับผม นี่ครับ ตาเพิ่นมาผู้เดียวครั้งแรก งวดที่แล้วครับ เกือบมันถืกรางวัลที่ 1 เพิ่นว่าเสียดายแฮง งวดนี้เพิ่นก็สิมาใหม่ครับผม งวดนี้เพิ่นสิมาขอโชคกับแม่ มาผู้เดียวขี่มอเตอร์ไซค์มาเลย เลขส่วน
40 กิโล 40 50 กิโล
50 กิโล เอาย้ำเลขที่พ่อมักเนี่ยอีกรอบหนึ่งนะ
เอาเน้นๆ เลย 26 36 ครับ
เน้นๆ 26 36 ครับ เน้นๆ เนาะ พ่อชื่อหยังครับ
ชื่อนั่น
พ่อนั่นเนาะครับเนาะ เลขพ่อนั่นให้เน้นๆ ครับ อันนี้คือต่องวดพ่อแบบบ่ได้กับไผเลย คือเลขมักส่วนตัว
ของส่วนตัว
26 36 ครับ เน้นๆ ครับผม เน้นบนเน้นล่างบ่
ครับ ทั้งบนทั้งล่างหมดละ
เน้นทั้งบนทั้งล่างเลยเนาะ นำกันเลยครับ 26 36 ครับผม เลขพ่อนั่นครับ เลขพ่อนั่นเพิ่นมาครั้งแรกครับผม เพิ่นบอกว่าอยากมาไหว้แม่ นี่ก็รอคิว รอคิวเข้าไหว้แม่ครับ คนหลาย คนหลาย เดี๋ยวบ่แน่ครับ พ่อสิจุดธูปบ่มื้อนี้
จุด จุด จุด
สิจุด สิจุดอยู่แม่นบ่
ของเพิ่นมาเลย เอาเงินให้ มันมาทอนเงินให้
ทอนแล้วบ่
ยัง ยัง
อ๋อ เดี๋ยวเพิ่นเอามา เดี๋ยวไปรับโชคนำกันเนาะพ่อเนาะ ครับผม ครับ คนหลายคักครับ คนหลายแฮง ช่องยูทูบก็มากันหลายครับ หลายหน้าหลายตา มารับโชคกันงวดนี้ครับผม งวดวันที่ 16 มีนา 66 ครับผม เดี๋ยวบ่าวหน่องจะรอเฒ่าตา รอตานั่นครับผม รอตานั่นเบิ่งว่าเพิ่นสิได้เลขตัวใดงวดนี้ งวดที่แล้วครับ เพิ่นว่าเลขมันสลับโตกัน เกือบแม่นถืกรางวัลที่ 1 เลยล่ะ งวดนี้เพิ่นเลยมาใหม่ แล้วเพิ่นก็มาครั้งแรกนำ เพิ่นมาครั้งแรกนะครับเนาะ เดี๋ยวรอตานั่นครับผม รอตานั่นเพิ่นจะมารับโชคให้ มอบโชคให้เอฟซีเนาะ เลขต่องวดของพ่อนั่นเพิ่นก็คือ 25 เอ้ย 2636 เนาะครับเนาะ เน้นๆ ของเพิ่น 2636 ครับผม เดี๋ยวเพิ่นกำลังจะไปจุดธูปครับ เดี๋ยวมารอลุ้นนำกันว่าเลขธูปมื้อนี้ของพ่อนั่นจะเป็นตัวใดเนาะครับเนาะ งวดวันที่ 16 มีนา 66 ครับผม มักตัวใดเนาะครับ หาเบิ่งเด้อครับเด้อ ได้แล้วบ่ตา
ได้หา 65 นี่
ได้ตัวใด
65 นี่ล่ะ
65 56 หายากอยู่แหละ
ได้แล้วล่ะ แล้วหาสิเอากลับอะ
บ่ ได้ 65
56
โอ้ ได้ 56 ไว้แล้ว หาตัวกลับบ่บัดนี้ ได้อยู่หม่องไหน ผมไปหาเลาะคือบ่ทันเห็นอยู่ 56 ได้อยู่นี่อยู่บ่ โอ้ บ่ได้อยู่นี่ โอ้ ว่าแต่มันได้อยู่นี่ อยู่นี่บ่มีเด้
นี่หา
<laughs> อยู่นี่บ่มีเด้ 56 ผมก็หาคือกัน
เอ๊ะ มัน
ใช้ได้แต่ใดได้ ให้เบิ่งแหน่ ให้เบิ่งแหน่ หาตัวกลับบ่ได้
มันมีอยู่ชุดละ 800 56 อยู่ในผมบอก
โอ้ นี่ครับ เลขดัง เลขดังครับ 56 ครับ
นี่หลานบอกไม่ใช่ดอก หลานบอก
หลานบอก
ครับ หลานน้อย
โอ้ หลานน้อยบอก
มันเอาให้ 25
งวดนี้บ่
บ่ งวดนี้
งวดว่าหัน
ให้ 25
งวดว่าหันหลานให้ 25 งวดนี้ให้ 56 โอ้
นี่ 56
หลานใหญ่ปานใดใหญ่
โอ้ย ที่เขา 2 ปีแล้ว
โอ้ ที่เขาของ 2 ปีแล้ว
8 เดือน
เพิ่นบอกเป็นโตบ่ หรือว่าเพิ่นเขียนให้
แม่น บอก เขาบอกมาเลยเนาะ
บอกเป็นโตเลย โอ้
มาเลยแล้ว
เอาเป็นเลขฝันบ่ครับ นี่จังได๋
บ่ เด็กน้อย เด็กน้อย มันบอกเลย มันเล่นมันก็บอกเลย
หลานเพิ่นบอก
โอ้ หลานบ่ครับ
หลานน้อยบอก
ตัวใดครับคุณพ่อครับ
ตัวนี้ก็ 56 แล้วที่อยาก
บอก 56
56
งวดว่าหัน ถืกสามตัวหน้ากับสามตัวหลัง อยู่นี่แม่นบ่ ครับ งวดนี้มักตัวใดงวดนี้ มัก 25 มักคือกันกับบ่าว บ่าวก็มัก 25 แม่น บ่บนกับล่างล่ะ แม่นบ่ มักตัวเดียวเลย
70 70 มีขายอยู่
มีบ่ 70 บ่าวได้ 07 ไว้
ซื้อได้เบิดแล้ว
โอ้ ซื้อไว้เบิดแล้ว
ซื้อไว้ต้องวันเลย
เออ ซื้อไว้แล้ว เรียบร้อย ซื้อ 70 กับ 25 ไว้
25 มันได้
บ่ทันได้บ่ 25
ได้แต่ 60
ได้แต่ 60 กับ 70 ไว้ กับหยังก็ 38
จับปิงปองได้ 18 เอา 18 จับปิงปองได้
จับปิงปองวางได้หยังก็
18
18 18 ก็งามเลย 18
มาครับ
เอาแม่
581 ก็งามเนี่ย
นี่ครับ มีแต่ 581 มีแต่ 581 581
อันได้ ได้หนึ่ง 195 สามตัว 195
สามตัวได้ 195
159
โอ้ 159 159 ก็เลขดังเด้
บอกดังอีกแล้ว
มันตัวเดียวกัน เขาซื้อกันไว้กับ 65 นี่ 65 ก็ได้แล้ว
ว่าได้หลาย
65 56 ผมหา 56 มันได้พอใบอยู่นี่
ได้
ได้ โอ้ ได้เบิดแล้ว
ได้เลขไอ้รถตู้น้องอุ๋งอิ๋ง
แม่น ส่วนมากเลข 56 56 กับ 88 นี่จะเป็นเลขรถน้องอุ๋งอิ๋ง
ไอ้ที่รถมาชนอยู่นี่ได้หมดเลยนะ
เลขมื้อนั้นก็ 3588
ได้แล้ว
3588 แล้ว บ่ คนบ่เป็นหยัง
เห็นแล้วมันเปิดประตูออกไป
แม่นครับ
เปิดประตู
3588 แล้วก็เลขมาชนนั่น 3538 เลขในคันมาชน
ติดตามตลอด
ครับผม โอ้ย ขอบคุณหลายๆ ครับ
ครับผมนะ
ครับ
ผมมา ผมมา
ยังบ่ทันเห็นเลย อาจสิมาพุ้นละ จักหน่อยพุ้นละคือ ครับ
คนหลายค่ะ
หลายนี่ยังมาบ่ทันเบิดเด้นี่
แต่ถ่าเบิ่งอุ๋งอิ๋ง
แม่น ถ่าเบิ่งน้องอุ๋งอิ๋งครับผม
คนคือสิหลายแต่อุ๋งอิ๋งมา
หลายกว่านี้แท้ เคิ่งต่อเคิ่งเลยล่ะ
มาซุมื้อเลยบ่
ผมบ่ ผมก็อยู่นี่ซุมื้อครับ เพราะว่าก็เกือบซุมื้อล่ะ เพราะว่าบ้านผมอยู่ใกล้ๆ นี่ครับ อยู่หลังการไฟฟ้า อยู่หลังการไฟฟ้านี่ ครับ
แม่ด้านในนะ สั่งน้องคนได้นะคะ
พ่อนันไปจับลูกปิงปองได้หยังก่อน
36
ได้ 36 ห่วย ไปจับลูกปิงปองว่าก็ได้ 36 แต่ว่าเลขธูปคนหลายเนาะ คนหลาย ได้จุดบ่ล่ะ
ยังบ่ได้จุดเลย
เออ บ่ไปหยังซั่น เอาไปจุดอยู่เฮือนก็ได้ เอาไปจุดอยู่บ้านเฮาก็ได้ โอ้ จับลูกปิงปองหั้นก็ได้ 36 เลขมาเจ้าของก็ 36 26 โอ้ มาแท้ๆ มาแท้ๆ มาแท้
ๆ เห็นคันลอตเตอรี่งวดละ 50 60 ใบหมดผม
โอ้
มื้อนี้บ่ได้มาให้เบิ่งยังว่า โอ้โห
ว่า
ตายแล้วงวด ว่าแล้วจะต้องรางวัลที่หนึ่งมาเลย
เออ เอาใหม่ เอาใหม่ งวดนี้เอาใหม่นะพ่อเนาะ เอาใหม่ เอาใหม่ เอาใหม่
แต่ว่างวดนี้ถืก งวดหน้าเจอกันอีกเด้อพ่อเนาะ
ครับผม
มาอีก งวดหน้ามาอีก
ได้เจอกันแท้ <laughs> ได้เจอกันแท้แน่นอน ครับผม เพื่อได้รางวัลใหญ่เนาะ
พอมานั่งกันนี่แล้ว
ครับ อ๋อ พ่อเพิ่นจับลูกปิงปองก็ได้ 36 ครับ 36 เลขต่องวดพ่อเพิ่นก็ 26 36 ครับ ตรงกันคักครับผม ลองพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อ มักบ่มักขึ้นอยู่ที่ดุลพินิจของแต่ละคนครับ ช่องบ่าวหน่องเป็นเพียงแนวทางเนาะครับเนาะ สาธุ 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 งวดวันที่ 16 มีนา 66 ครับผม เลขพ่อนันครับผม 2636 ครับผม สาธุ สาธุ